กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปิดฉากการประชุม Thailand Climate Action Conference TCAC 2025 ครั้งที่ 4 ภายใต้แนวคิด ร่วมพลิกวิกฤตโลกเดือด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เมื่อวันที่ 29-30 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าร่วมจากทุกภาคส่วนกว่า 11,000 คน ซึ่งงานนี้มุ่งจุดพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ผลักดันทั้งกฎหมาย การเงิน และเทคโนโลยี เพื่อเร่งรัดการดำเนินงานสู่ Net Zero 2050 และเตรียมนำผลลัพธ์สำคัญไปถ่ายทอดในเวทีโลก
ก็ต้องเรียนว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย นอกจากความสำเร็จที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลได้กำหนดนโยบายเรื่องของการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับเป็นหนึ่งในเรือธงในข้อที่ 12 13 เนี่ยในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในปี 2050 การผลักดันร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของการผลักดันเรื่องของ ตลาดคาร์บอนเครดิตที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ป้องกันการฟอกเขียวเนี่ย อันนี้ก็เป็นความสำเร็จในเบื้องต้นละแต่ในส่วนของการมีส่วนร่วมของงานเองใน 2 วันที่ผ่านมาเราเห็นความตระหนักของผู้เข้าร่วมเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากจากปีที่แล้วเรามีผู้เข้าร่วมประมาณ 4,000 กว่าคนปีนี้เราทะลุ 10,000 คนไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็คาดหวังว่า จะมี ผู้ที่มีความสนใจในเครือข่ายต่างๆเนี่ยมาร่วมกับเรามากขึ้นในปีหน้านะครับซึ่งมันจะเป็น TCAC 2026 หรือ TCAC ครั้งที่ 5 นั่นเองนะครับ คือจริงๆเนี่ยเราก็มองว่าการมีส่วนร่วมของ ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยหรือที่เรียกว่า 3P นะฮะ People Public Private นะครับ People Partnership เนี่ยนะครับมันก็ เราอยากจะคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้เห็นภาพได้ชัดเจนจับต้องได้เป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่จัดงาน 2 วันแล้วจบ เราก็คิดว่ากลไกที่เราจะมาสนับสนุน พี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็เลือกอาสาสมัคร ที่มี เรียกว่า active มีผลงานที่เป็นรูปธรรมมีความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อเป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเราสามารถจะหา funding หรือเงินมาสนับสนุนได้แต่ต้องเป็น กลุ่มของชุมชนที่มีความตั้งใจจริงและเราก็เลยเลือกนำร่องมานะครับว่า 12 แห่งเนี่ยน่าจะเป็นการ ทำ sandbox หรือนำร่องที่น่าจะมีความครบถ้วนนะครับแล้วก็เรามีภาคีเครือข่ายร่วมจัดตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็ลองมา mapping หรือมาจับคู่กันนะครับก็เลยได้มาเป็น 12 ชุมชนจาก 12 ภาคีภาคเอกชนแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะครับที่มาช่วยกันในการที่จะ นำเงินนะครับไปสู่พื้นที่ แล้วก็กำหนดกิจกรรมเป้าหมายของพื้นที่ให้ชัดเจน มีการติดตามประเมินผล มีการทำสรุปผล แล้วทางกรมเองเนี่ยก็จะรับผิดชอบหลัก แล้วก็จะส่งผลงานเนี่ยนะครับความสำเร็จนี้ไปให้กับผู้ให้ทุนด้วย เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เงินเนี่ยไม่ได้อยู่ดีก็ขอมา แต่ขอมาต้องมีผลที่เป็นรูปธรรมกลับไปด้วยว่ามันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อสร้าง กิจกรรมหรือสร้างความตระหนักรู้หรือสร้างความยั่งยืนในพื้นที่อย่างไร ถึงแม้มันจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่มันก็จะเป็นจุดที่ ไปกระตุ้นทำให้เม็ดเงินที่มากขึ้นเนี่ยไหลเข้ามาได้ครับนั่นคือเป็นความตั้งใจของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย ก็จะมีเวลา 8 เดือนนะครับในการทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะน่าจะใกล้เคียงได้สรุปผลเตรียมความพร้อมในการจัด TCAC 2026 นะครับหรือครั้งที่ 5 ต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะน่าจะจัดที่ จัดไม่ได้น่าจะนะครับ จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แน่นอนนะครับ เพราะว่า มีความพร้อมในทุกด้านเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน แล้วก็เครือข่ายต่างๆ มากมายนะครับในการที่จะเข้าร่วมงานครับ ก็ประเด็นที่1เนี่ยเราก็รวบรวมความเห็นทั้งหมดที่เป็นประโยชน์นะครับมาใช้ในการออกแบบนโยบายให้ดียิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย แล้วก็ผมก็ได้รับข้อเสนอเชิงนโยบายจาก เยาวชนด้วยนะครับ ซึ่งก็มีข้อเสนอทั้งหมด 6 ข้อ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการที่ อยากให้เยาวชนอยากให้เราได้รับฟังเสียงของเขาในการออกแบบนโยบายของประเทศในเรื่องนี้ในการแก้ไขปัญหาที่จะมองถึงความสำคัญของเยาวชนในอนาคต เรื่องที่ 2 ก็อยากให้เรื่องของการศึกษาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยกระจายไปทุก โรงเรียนนะครับ เพราะว่าการศึกษาและความเข้าใจเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินงาน ก็อันนี้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เยาวชนร้องขอ และเรื่องที่ 3 ก็อยากจะมีเงินทุนสนับสนุนให้เยาวชนเนี่ยสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ ได้มีส่วนร่วมกับผู้ใหญ่นะครับในการกำหนดอนาคตของเขาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังมีผู้แทนภาครัฐภาคประชาสังคมภาคเอกชนที่มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายมาว่ากรมจะต้องไปขับเคลื่อนอย่างไร เพื่อจะปลดล็อกประเทศไทยนะครับ เพื่อ ไขว่คว้าโอกาสใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ได้ทันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่ความยั่งยืนได้ ก็จริงๆ 1.5 เนี่ยมันเป็นเป้าหมายของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่ เราพยายามลดก๊าซเรือนกระจกแล้วให้อุณหภูมิโลกไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียสนะครับ 1.5 องศาเซลเซียสถ้าตีเป็นความหมายก็คือว่า ถ้าอุณหภูมิมันสูงมากกว่านี้เนี่ยขีดความสามารถในการปรับตัวที่เราพัฒนาขึ้นของทุกประเทศทั่วโลกเนี่ย มันตามไม่ทันกับผลกระทบที่มันรุนแรง มากขึ้นและเร็วขึ้นด้วย งั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้อง 1.5 องศาเซลเซียสงั้นเราก็ใส่ pin ตรงนี้เป็น keyword 1.5 เพื่อให้รู้ว่าเราไม่ได้ทำเรื่องนี้คนเดียว แต่เรากำลังทำเรื่องนี้กับคนไทย 66 ล้านคน แล้วก็คนทั่วโลกนะครับอีก 7,000 ล้านคนนะครับเพื่อจะสร้างโลกที่ยั่งยืนไปด้วยกันนะครับไม่ใช่แค่คนรุ่นเรา แต่ต้องคนรุ่นต่อไปในอนาคตด้วย ก็จริงๆก็อยากจะบอกว่าภาครัฐเองก็จะทำงานอย่างเต็มที่นะครับ จะทำงานไม่มีวันหยุดนะครับในการจะสร้างระบบนิเวศ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานในการที่จะเปลี่ยนผ่านประเทศไทยนะครับ เพื่อจะสนับสนุน พี่น้องภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจนะครับในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็สามารถปรับตัวเพื่อรองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วย โดยจะมีกลไกของพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับมีกองทุนภูมิอากาศมาสนับสนุนทุกท่านนะครับให้สามารถเปลี่ยนผ่านได้นะครับเพราะผมเข้าใจว่าธุรกิจเนี่ยถ้าไม่สามารถที่จะ เลี้ยงปากท้องได้เนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องลดก๊าซเรือนกระจกนะครับแต่จริงๆเราต้องการสร้างธุรกิจที่มีความยั่งยืนนะครับเพื่อสร้างประเทศไทยที่เข้มแข็งแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับภาคพี่น้องประชาชนทั้งในส่วนกลางแล้วก็ระดับพื้นที่นะครับในการที่จะเอากองทุนเนี้ยนะครับไปเสริมสร้างขีดความสามารถในการปรับตัวให้พี่น้องประชาชนสามารถลดความสูญเสียและความเสียหายนะครับต่อภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้ได้นะครับเราทำวันนี้ร่วมกันนะครับในทุกๆภาคส่วนนะครับไม่ได้ทำเพื่อประเทศของผมไม่ได้ทำเพื่อประเทศของคุณแต่เราทำเพื่อประเทศของเรานะครับประเทศไทยที่จะเติบโตไปอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะครับ
Meta8News ครบสดทุกข่าว